จากสถานีขนส่งหมอชิต กรุงเทพ ไปยังเชียงใหม่ บนรถโดยสาร วี ไอ พี ที่กำลังจะออกเดินทาง เสียงร้องเจี๊ยวจ๊าวของเด็กทารกชาวต่างชาติ ได้ทำลายความเงียบสงัดภายในรถ ผู้เป็นแม่พยายามปลอบประโลมลูกน้อยอย่างสุดกำลัง แต่เสียงร้องของเด็กกลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเครื่องดนตรีที่เล่นผิดคีย์ คู่สามีภรรยาชาวอังกฤษคู่นี้ อยู่ในอารมณ์ที่สับสนวุ่นวาย และเต็มไปด้วยความกังวลใจ พวกเขาแอบมองปฏิกิริยาของผู้โดยสารคนอื่นๆ รอบตัวด้วยความระแวง สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่ใบหน้าของผู้คนที่นั่งใกล้เคียง หวังว่าจะไม่เห็นแววตาตำหนิ หรือความรำคาญ พวกเขากลัวว่าเรื่องราวอันน่าเศร้าที่เคยเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น จะหวนกลับมาอีกครั้ง และอาจถูกขอให้ลงจากรถโดยสารทันที ทำไมเรื่องร้ายๆที่ไม่คาดฝันถึงมักเกิดขึ้นจริงเสมอ หลังจากเสียงประกาศของคนขับรถดังขึ้น ผู้คนรอบข้างก็เริ่มหันมามองที่นั่งของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความสนใจ หรืออาจจะเป็นความไม่พอใจ คู่สามีภรรยาชาวต่างชาติที่ไม่เข้าใจภาษาไทย ได้แต่หันกลับไปมองด้วยความไม่สบายใจและหวาดระแวง ไม่รู้ว่าชะตากรรมของการเดินทางครั้งนี้จะเป็นเช่นไร ท้ายที่สุดแล้ว คู่สามีภรรยาชาวต่างชาติคู่นี้ จะสามารถเดินทางถึงเชียงใหม่ได้อย่างราบรื่นหรือไม่ เรื่องราวต่อไปนี้ ดัดแปลงมาจากประสบการณ์จริงของคุณมาร์คแม็ก ที่เผยแพร่ในชุมชนออนไลน์ของชาวต่างชาติ
สวัสดีครับ ผมมาร์ค ปัจจุบันผมอาศัยอยู่กับครอบครัวที่ประเทศไทย ผมทำงานเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้น ส่วนภรรยาของผมลิซ่า ลิซ่าทำงานด้านการตลาดโซเชียลมีเดีย เราทั้งคู่ทำงานจากที่บ้านครับ ด้วยลักษณะงานที่เพียงแค่มีแล็ปท็อปเครื่องเดียวก็สามารถทำงานได้ เราจึงใช้ชีวิตแบบ nomad ที่เดินทางไปทำงานได้ทั่วโลกมาโดยตลอด ก่อนหน้านี้ชีวิตของเราสองคนน่าอิจฉามากครับ เราได้เดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ได้พบเจอผู้คนมากมาย ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลาย และได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ จนกระทั่งเรามีลูกสาวคนแรก ชีวิตของเราจึงเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง หลังจากที่ภรรยาผมตั้งครรภ์เราก็ตัดสินใจกลับไปอังกฤษ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการคลอดบุตรที่บ้านเกิด และหลังจากที่ลูกสาวสุดที่รักของเรา น้องพิมพ์ ลืมตาดูโลกได้ สาม เดือน เราก็ตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังประเทศใหม่ๆ อีกครั้ง เราวางแผนไว้ว่าเมื่อถึงเวลาที่ลูกจะต้องเข้าโรงเรียนอนุบาล เราจะกลับไปปักหลักที่อังกฤษอย่างถาวร นั่นหมายความว่าชีวิตอิสระที่เราเคยมีจะต้องสิ้นสุดลง เราจึงอยากจะเดินทางไปใช้ชีวิตในประเทศที่เราไม่เคยไป ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่จะต้องทิ้งไลฟ์สไตล์การเดินทางอันแสนอิสระไป
แน่นอนว่าการเลือกประเทศที่จะไปใช้ชีวิตนั้น แตกต่างจากการเดินทางแค่สองคนอย่างสิ้นเชิง มีหลายสิ่งที่ต้องพิจารณามากขึ้นหลายเท่า เพื่อความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของลูกน้อย เราต้องเลือกประเทศที่มีมาตรฐานสุขอนามัยที่ดีเยี่ยม มีน้ำดื่มที่สะอาด มีการแพทย์ที่ทันสมัยและเข้าถึงได้ง่าย รวมถึงมีโครงสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์พร้อม เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังต้องเป็นประเทศที่เราไม่เคยไปมาก่อน เพื่อให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ หลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว เราก็เลือกประเทศญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่รู้จักทั่วโลกในเรื่องของความสุภาพและอารยธรรมอันงดงาม ในฐานะประเทศที่พัฒนาแล้ว โครงสร้างพื้นฐานของพวกเขาก็สมบูรณ์พร้อมเช่นกัน ทั้งระบบขนส่งสาธารณะที่ตรงเวลาและมีประสิทธิภาพ รวมถึงบริการสาธารณะต่างๆ ที่น่าเชื่อถือ เราเลือกไปใช้ชีวิตที่เมืองคุมาโมโตะในภูมิภาคคิวชู ซึ่งเป็นเมืองที่ยังคงรักษากลิ่นอายของวัฒนธรรมดั้งเดิมและประวัติศาสตร์ไว้ได้อย่างดี มีปราสาทคุมาโมโตะอันโด่งดัง และแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์มากมาย แค่ฟังแค่นี้ ทุกคนก็คงคิดว่าที่นี่น่าอยู่มากใช่ไหมครับ ใช่ครับ เราก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ว่าญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวของเรา แต่ญี่ปุ่นกลับเป็นประเทศที่อาจจะช้าในทุกๆเรื่อง และยังคงยึดติดกับวิธีการแบบเก่าที่เคยปฏิบัติมาอย่างเหนียวแน่น ผมที่มาจากอังกฤษ ซึ่งเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ และระบบการทำงานที่ค่อนข้างช้า จนแม้แต่คนท้องถิ่นเองก็ยังรู้สึกเบื่อหน่ายและหงุดหงิดอยู่บ่อยครั้ง แต่ญี่ปุ่นกลับไม่ได้ต่างกันมากนักครับ ครั้งหนึ่งผมไปที่ศูนย์บริการประชาชนในญี่ปุ่น เพื่อจัดการเอกสารสำหรับบัตรลงทะเบียนคนต่างชาติ ซึ่งเป็นขั้นตอนง่ายๆ ที่ไม่น่าจะใช้เวลานาน แต่ผมกลับต้องไปตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย โดยไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยแม้แต่น้อย มันน่าหงุดหงิดและน่าเบื่อหน่ายจริงๆ ครับ นอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านเสื้อผ้า หลายๆ ที่ยังคงต้องการให้ชำระด้วยเงินสดเสมอ ผมจึงต้องพกกระเป๋าสตางค์ที่มีเหรียญอยู่ตลอดเวลา และยังต้องถอนเงินจากบัญชีธนาคาร ซึ่งต้องเสียค่าธรรมเนียม เอ ที เอ็ม บ่อยครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น เราหาเงินเป็นเงินยูโร ทำให้ต้องแลกเปลี่ยนสกุลเงินบ่อยๆ และเสียค่าธรรมเนียมการแลกเปลี่ยนจำนวนมากที่ไม่สมเหตุสมผล ค่าธรรมเนียมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ในการเช่าบ้านก็แพงเหลือเชื่อ จนผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงได้แพงขนาดนั้น และที่เพิ่มความเหนื่อยใจและความอึดอัดเข้าไปอีกคือ วัฒนธรรมการอ่านบรรยากาศ คุงคิโอม ที่เป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น หรือที่เราเรียกว่า การเกรงใจ หรือการสังเกตรอบข้าง เพื่อปรับพฤติกรรมให้เข้ากับสถานการณ์และคนอื่นๆ พูดง่ายๆ คือ ภาพลักษณ์ของคนญี่ปุ่นที่ดูอ่อนโยนและสุภาพนั้น เบื้องหลังกลับมีความคิดที่แข็งกร้าว ห้ามสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ปัญหาคือ ความคิดแบบนี้ถูกนำไปใช้กับผู้อื่นอย่างเข้มงวดด้วยครับ ตัวอย่างเช่น รถไฟและรถบัสในญี่ปุ่นนั้น เงียบสงัดจนน่าประหลาดใจ ถ้าโทรศัพท์มือถือดังขึ้น ทุกคนจะหันมามองด้วยสายตาที่น่ากลัวและกดดัน รอให้คนคนนั้นจัดการกับโทรศัพท์ของตนเอง ผมเองก็เคยต้องรับโทรศัพท์เบาๆ เพราะมีเรื่องด่วนจริงๆ แต่กลับถูกหญิงวัยกลางคนจ้องมองด้วยสายตาที่เฉียบคม จนผมเหงื่อตกไปหมดด้วยความรู้สึกผิดและไม่สบายใจ แน่นอนว่าการพูดโทรศัพท์เสียงดังในที่สาธารณะนั้นไม่ถูกต้อง และเป็นการรบกวนผู้อื่น แต่ถ้าพวกเขาสามารถแสดงความเข้าใจต่อสถานการณ์ที่จำเป็นได้บ้างก็คงจะดี น่าเสียดายที่ในเรื่องนี้กลับไม่มีความยืดหยุ่นหรือการผ่อนปลนแม้แต่น้อย สิ่งที่ทำให้ผมเสียใจที่สุดในการใช้ชีวิตในญี่ปุ่น คือการที่เราถูกไล่ลงจากรถไฟ เพราะเสียงร้องไห้ของลูก เดิมทีครอบครัวของเรากำลังตื่นเต้นกับการเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ในชนบทของญี่ปุ่น แม้ว่าเราจะไม่สามารถไปเที่ยวไกลๆได้ เพราะมีลูกเล็ก แต่อย่างน้อยเราก็ได้พักที่เรียวกัง และเพลิดเพลินกับการแช่ออนเซ็นอันผ่อนคลาย แต่เมื่อลูกสาวของเรา น้องพิมพ์ เริ่มร้องไห้กระทันหันระหว่างทาง ทุกคนก็มองมาที่เราด้วยสายตาเย็นชาและไม่พอใจ แม้จะไม่มีใครโวยวายหรือตะคอกโดยตรง แต่การจ้องมองแบบไร้คำพูดนั้นกลับน่ากลัว และทำให้เราอึดอัดยิ่งกว่าการถูกว่าเสียอีก ผมกับภรรยาพยายามปลอบลูกสาวอย่างเต็มที่ พยายามอุ้มโยกตัว พูดคุยและให้ของเล่น แต่ลูกน้อยก็ไม่ยอมหยุดร้องไห้ เราสองคนต้องเดินออกจากที่นั่งเพื่อปลอบลูกเกือบ ยี่สิบ นาที พยายามหาที่ว่างที่ไม่รบกวนผู้อื่นมากที่สุด ในที่สุดลูกก็หยุดร้องไห้ เมื่อเรากำลังโล่งใจที่สถานการณ์คลี่คลายลง พนักงานรถไฟก็เดินเข้ามาหาเราอย่างเงียบๆ และพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า มีผู้โดยสารบางท่านร้องเรียนเรื่องเสียงร้องของเด็กชาวต่างชาติครับ ขออภัยครับ แต่ขอให้ท่านลงจากรถที่สถานีถัดไปในอีก ห้า นาทีข้างหน้าครับ เราตกใจมาก และพยายามอธิบายว่าลูกหยุดร้องแล้ว และเราพยายามอย่างเต็มที่ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น แต่พนักงานรถไฟก็ยังคงยืนยันให้เราลงจากรถ และไม่ได้แสดงความเห็นอกเห็นใจใด ๆ ในที่สุดเราก็ต้องลงจากรถที่สถานีถัดไปในเมืองที่ไม่คุ้นเคย มันน่าผิดหวังและเจ็บปวดมากครับ ถึงแม้ว่าลูกจะร้องไห้ แต่การให้เราลงจากรถแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือ เราพยายามอย่างเต็มที่ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น โดยการเดินออกจากที่นั่งเพื่อปลอบลูก แต่กลับถูกเพิกเฉย และถูกมองเป็นคนแปลกแยกที่ก่อความวุ่นวาย สุดท้าย พนักงานรถไฟยังเลือกที่จะรับฟังคำร้องเรียนจากผู้โดยสารคนอื่น และทำให้เราต้องลงจากรถอย่างไม่เต็มใจ เราต้องจ่ายค่าแท็กซี่ถึง หมื่น เยน ประมาณ สองร้อย กว่าบาทไทย กว่าจะถึงที่หมายที่ตั้งใจจะไปพักผ่อน หลังจากนั้นเราก็ไม่กล้าคิดที่จะเดินทางท่องเที่ยวในญี่ปุ่นอีกเลย และหลังจากอยู่มาได้ประมาณหนึ่งเดือน เราก็รู้สึกอึดอัดจนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆครับ
ก่อนที่เราจะมาประเทศไทย เดิมทีเราตั้งใจจะเที่ยวในประเทศไทยสักหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น โดยเฉพาะภรรยาของผมชอบละครและภาพยนตร์ไทยมาก จนเธอเรียนภาษาไทยเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ เธอตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นประเทศในฝันของเธอ ในตอนแรกที่ภรรยาผมชอบประเทศไทยมาก แต่ไม่ได้เลือกมาอยู่ที่นี่เลยทันที ก็เพราะประเทศไทยอยู่ใกล้ญี่ปุ่น เธอเลยกังวลว่านิสัยของคนในชาติอาจจะคล้ายกัน หรืออาจจะมีวัฒนธรรมที่เข้มงวดคล้ายๆกัน เมื่อเรายืนอยู่ที่ประตูขึ้นเครื่อง เพื่อขึ้นเที่ยวบินการบินไทยมุ่งหน้าสู่กรุงเทพ ภรรยาผมพูดว่า หลังจากฟังภาษาญี่ปุ่นมาตลอดทุกวัน การได้ยินภาษาไทยกระทันหันทำให้เธอรู้สึกแปลกใหม่และตื่นเต้นมาก จนแทบจะเก็บอาการไว้ไม่อยู่ อาจเป็นเพราะเป็นเที่ยวบินของไทย ผู้โดยสารส่วนใหญ่จึงดูเหมือนเป็นคนไทยที่เดินทางกลับจากญี่ปุ่น หรือเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น ในที่สุดเมื่อเราขึ้นเครื่องบิน เราก็ภาวนาในใจอย่างแรงกล้าว่า คราวนี้ลูกจะไม่ร้องไห้อีก เพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น แม้ว่าประเทศไทยและญี่ปุ่นจะอยู่ไม่ไกลกันมาก ใช้เวลาบินเพียง สาม ชั่วโมง แต่เนื่องจากเป็นเที่ยวบินช่วงกลางคืน ผู้โดยสารน่าจะกำลังนอนหลับอยู่ หรือกำลังพักผ่อนอย่างเงียบสงบ อย่างไรก็ตาม ลูกสาวของเรากลับไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง หลังจากขึ้นเครื่องได้เพียง ยี่สิบ นาที เธอก็เริ่มส่งเสียงฮึกฮัดและบ่นงึมงำ ผมรู้สึกเหมือนฝันร้ายจากรถไฟญี่ปุ่นกำลังจะซ้ำรอยอีกครั้ง เสียงร้องของลูกดังขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดเธอก็ร้องไห้โฮออกมาด้วยเสียงที่ดังลั่น ผมมองไปรอบๆ บางคนหันมามอง บางคนก็เงยหน้าขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ด้วยความประหลาดใจ เรายิ่งกังวลสายตาของผู้คนรอบข้าง และเริ่มอ้อนวอนให้ลูกเงียบเสียงลงด้วยความสิ้นหวัง
ขณะนั้นเองชายวัยกลางคนคนหนึ่งก็ลุกขึ้นและเดินตรงมาหาเราสองคนอย่างช้าๆ ผมกับภรรยาคิดว่าเขาคงโกรธที่ลูกร้องไห้เสียงดัง จึงมองเขาด้วยสายตาหวาดกลัวและระมัดระวัง ชายที่เดินเข้ามาหาเรากระทันหันก็ยื่นมือออกมา ผมคิดว่าเขาจะทำร้ายเรา หรืออาจจะตำหนิเรา จึงรีบกอดภรรยาและลูกไว้แน่น และหลับตาด้วยความกลัว แต่เมื่อลืมตาขึ้นมา ผมก็พบว่าชายคนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเราเลย เขากลับทำท่าจะอุ้มลูกและพูดกับเราเป็นภาษาอังกฤษ ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ภรรยาที่ฟังอยู่ข้างๆ บอกว่า ชายชาวไทยคนนี้ต้องการช่วยปลอบลูกของเราว่า คุณลุงจะช่วยอุ้มปลอบน้องได้ไหมคะ ปกติเราจะไม่ยอมให้คนแปลกหน้าแตะต้องลูกของเราเด็ดขาด ด้วยความกังวลในเรื่องความปลอดภัยและสุขอนามัย แต่เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนั้นอลหม่านมาก ลูกร้องไห้ไม่หยุด และเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว เราจึงตัดสินใจเชื่อใจและมอบลูกให้จับชายคนนั้น คุณลุงชาวไทยคนนี้อุ้มลูกของเราอย่างชำนาญ และปลอบโยนเธอได้อย่างเป็นธรรมชาติ เล่นกับเธอด้วยตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆ ที่เขาน่าจะพกติดตัวมา ลูกของเราค่อยๆ หยุดร้องไห้และสงบลงในที่สุด เขากำลังจะส่งลูกที่สงบลงแล้วคืนให้เรา แต่ลูกสาวของเรากลับกอดคุณลุงไว้แน่น และไม่ยอมปล่อย ราวกับว่าคุณลุงเป็นคนสนิทของเธอ ผมพยายามจะดึงลูกกลับมา เธอก็เริ่มร้องไห้อีก คุณลุงจึงอุ้มลูกของเราอีกครั้งด้วยความเอ็นดู ขณะนั้นเอง ผู้หญิงที่ดูเหมือนจะเป็นภรรยาของคุณลุงก็ลุกขึ้นเดินมาหาเรา เธอขอบคุณคุณลุง แล้วยื่นมือออกไปทำท่าจะอุ้มลูกต่อ จากนั้นเธอก็หันมาหาเราและถามเป็นภาษาอังกฤษด้วยรอยยิ้มว่า ให้ป้าอุ้มต่อไหมคะ ดูเหมือนว่าเธอต้องการช่วยแบ่งเบาภาระของคุณลุง และช่วยปลอบลูกของเรา หลังจากเราพยักหน้ายินยอมด้วยความขอบคุณ คุณป้าก็รับน้องพิมพ์ไปอุ้มและปลอบโยนเธออย่างคล่องแคล่ว ราวกับเป็นมืออาชีพ คุณป้าโยกตัวน้องพิมพ์เบาๆ เหมือนกำลังร้องเพลงกล่อมเด็กในแบบฉบับของชาวไทย แม้ว่าเสียงคุณป้าจะค่อนข้างดัง และเป็นธรรมชาติของคนไทยที่พูดคุยกันด้วยเสียงดังฟังชัด แต่เมื่อนึกถึงประสบการณ์อันน่าหวาดกลัวกับชาวญี่ปุ่นที่อ่อนไหวต่อเสียง เราก็เฝ้ามองไปรอบๆ ด้วยความกังวลใจว่าผู้โดยสารชาวไทยคนอื่นๆ จะรู้สึกไม่พอใจหรือไม่ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ พวกเขาทุกคนต่างสวมหูฟัง ดูหนัง ฟังเพลง หรือหลับตาพริ้ม บางคนถึงกับยิ้มอย่างอบอุ่น เมื่อเห็นน้องพิมพ์ค่อยๆ เคลิ้มหลับไปในอ้อมแขนของคุณป้า ไม่มีใครเลยที่มองเราด้วยสายตาตำหนิ หรือแสดงความไม่พอใจแม้แต่น้อย ทุกคนดูเข้าใจและแสดงความเมตตา เมื่อน้องพิมพ์หลับสนิท คุณป้าก็อุ้มมาส่งคืนให้เราอย่างเบามือ เรากล่าวขอบคุณทั้งคุณลุงและคุณป้าด้วยความซาบซึ้งใจอย่างสุดซึ้ง ความช่วยเหลือของพวกเขาในครั้งนี้เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมาย ด้วยความช่วยเหลือจากคู่สามีภรรยาชาวไทยคู่นี้ และความเข้าใจจากผู้โดยสารคนอื่น ๆ ทำให้เราสามารถเดินทางถึงกรุงเทพได้อย่างปลอดภัย
สิ่งที่ทำให้เราประทับใจยิ่งกว่านั้น คือเรายังได้รับของขวัญอีกด้วย ประมาณ สิบห้า นาทีก่อนเครื่องลงจอด คุณลุงคนเดิมก็เดินมาหาเราและพูดว่า นี่คือของขวัญสำหรับน้องนะครับ พร้อมกับยื่นตุ๊กตาผ้าช้างไทยน่ารักน่ารักที่มีสีสันสดใสให้กับเรา เมื่อเห็นแพ็กเกจที่สวยงามและประณีต เราเดาได้ทันทีว่า นี่คือของที่ระลึกที่เขาซื้อมาเพื่อจะนำไปฝากคนอื่น หรือเป็นของขวัญที่เตรียมไว้ให้คนใกล้ชิด เราจึงปฏิเสธที่จะรับของขวัญชิ้นนั้นด้วยความเกรงใจ แต่คุณลุงก็ยืนยันว่า นี่คือของขวัญต้อนรับสู่ประเทศไทย เขาอยากให้เราเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงการเดินทางครั้งนี้ เราจึงรู้สึกเกรงใจที่จะปฏิเสธอีกครั้ง และกล่าวขอบคุณคุณ พร้อมรับของขวัญชิ้นนั้นมาด้วยความยินดี ทันทีที่เปิดกล่อง น้องพิมพ์ก็กอดตุ๊กตาช้างน้อยตัวนั้นไว้แน่นด้วยความดีใจ เมื่อเห็นลูกสาวของเราชอบตุ๊กตาช้างไทย คุณลุงก็ยิ้มอย่างมีความสุขและอบอุ่นใจ ตั้งแต่วันที่เราเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ตุ๊กตาช้างตัวนั้นก็กลายเป็นของเล่นสุดโปรดของน้องพิมพ์ ที่เธอไม่เคยห่างกายเลย ไม่ว่าจะไปที่ไหน เธอก็จะพกตุ๊กตาช้างน้อยติดตัวไปด้วยเสมอ
หลังจากโพสต์เรื่องราวการเดินทางของเราลงบนโซเชียลมีเดีย เพื่อนสนิทของเราคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นนักการตลาดโซเชียลมีเดียเหมือนภรรยาผม ก็ส่งข้อความมาหาพวกเรา คุยกันผ่านโซเชียลมีเดียมาหลายปีแล้ว และได้เห็นชีวิตประจำวันของกันและกันมาโดยตลอด แม้จะเป็นครั้งแรกที่เราได้พบกัน แต่เราก็รู้สึกสนิทสนมกันมาก ทันทีที่เจอที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อเพื่อนได้ยินเรื่องราวการเดินทางกระทันหันของเราจากญี่ปุ่นมาประเทศไทย เธอก็ช่วยจองที่พักดีๆให้กับเรา เพื่อให้เราได้พักผ่อนอย่างสบายใจ และยังแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอีกมากมาย ตั้งแต่บนเครื่องบินเราก็ได้สัมผัสถึงความมีน้ำใจของคนไทยที่ใจดีกับชาวต่างชาติถึงเพียงนี้ แม้ค่าที่พักโรงแรมจะแพง แต่เพื่อนของเราก็ยังช่วยหาที่พักสำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะให้เราอีกด้วย ซึ่งทำให้เราประทับใจเป็นอย่างมาก และรู้สึกโชคดีที่มีเพื่อนที่ดีเช่นนี้ เพื่อนของเราบอกว่า กรุงเทพสามารถท่องเที่ยวได้ทุกเมื่อ และมีชาวต่างชาติมากเกินไป อาจทำให้เราไม่รู้สึกเหมือนกำลังเดินทางท่องเที่ยวจริงๆ หรืออาจจะเจอแต่สถานที่ท่องเที่ยวที่เน้นชาวต่างชาติมากเกินไป แม้จะอยู่ค่อนข้างไกล เธอก็แนะนำจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเมืองที่ชาวกรุงเทพก็นิยมไปเที่ยวกัน และมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมล้านนาที่งดงาม ซึ่งน่าจะทำให้เราได้สัมผัสกับประเทศไทยอย่างแท้จริง ดังนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนของเราก็ไปส่งเราที่สถานีขนส่งหมอชิต เพื่อให้เราสามารถเดินทางไปยังเชียงใหม่ได้อย่างสะดวกสบาย
แต่ความรู้สึกสบายใจนั้นอยู่ได้ไม่นาน รถโดยสารประจำทางของไทยแตกต่างจากที่อังกฤษ เบาะที่นั่งกว้างขวางและสะดวกสบาย แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงอยู่ เพราะลูกสาวของเราเริ่มร้องไห้ทันทีที่รถออกตัวได้ไม่นาน ด้วยประสบการณ์อันเลวร้ายที่เคยถูกไล่ลงจากรถไฟในญี่ปุ่น เราจึงกังวลว่าคนไทยจะทำเหมือนกันหรือไม่ บนเครื่องบินเราไม่สามารถลงจากเครื่องได้ แต่บนรถโดยสารเราสามารถหยุดรถได้ทุกเมื่อ ความคิดนี้วนเวียนอยู่ในหัวของเรา พอดีกับที่รถโดยสารจอดที่ป้ายรถเมล์ก่อนถึงสถานีใหญ่ คนขับรถก็ได้ประกาศอะไรบางอย่างเป็นภาษาไทยประมาณ สิบ วินาที เสียงประกาศนั้นฟังดูเย็นชาและไร้อารมณ์ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังถูกตำหนิให้ปลอบลูกให้เงียบ น้องพิมพ์ดูเหมือนจะตกใจกับเสียงประกาศ และร้องไห้เสียงดังขึ้นอีกด้วยความหวาดกลัว ขณะนั้นเองมีคนด้านหลังเคาะที่นั่งของผมเบาๆ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนัก และคิดว่าคงถูกตำหนิอีกแล้ว แต่ก็ตอบไปว่า sorry sorry เมื่อได้ยินผมพูดภาษาอังกฤษ ผู้คนรอบข้างก็เริ่มกระซิบกระซาบกันด้วยความสงสัย คนขับรถก็ประกาศอีกครั้ง คราวนี้มีน้ำเสียงที่นุ่มนวลกว่าครั้งแรกอย่างเห็นได้ชัด แม้เราจะอยากรู้เนื้อหาของประกาศ แต่เราก็ไม่เข้าใจภาษาไทย ทำให้เรารู้สึก helpless และไม่สบายใจอย่างมาก จากนั้นมีคนด้านหลังเคาะที่นั่งอีกครั้ง ผมคิดว่าอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น และรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยกับสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ผมจึงลุกขึ้นและหันกลับไปมอง ปรากฏว่าด้านหลังมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ดูเหมือนนักเรียนมัธยมต้น นั่งกับแม่ของเธอ เด็กผู้หญิงคนนั้นใช้ภาษาอังกฤษที่คล่องแคล่วและชัดเจน แปลเนื้อหาของประกาศให้เราฟังด้วยรอยยิ้ม ประกาศครั้งแรกนั้นหมายความว่า ผู้โดยสารทุกท่านครับ อีกประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่เชียงใหม่ เราจะพาผู้โดยสารทุกคนไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแน่นอนครับ ประกาศครั้งที่สองนั้นหมายความว่า
เรียนผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้เรามีครอบครัวชาวต่างชาติเดินทางร่วมไปกับเรา และเนื่องจากอาจจะไม่คุ้นเคยกับการเดินทางด้วยรถโดยสารในประเทศไทย จึงอาจจะมีเสียงร้องของทารกดังขึ้นมาบ้าง พวกเราเองตอนเด็กก็ร้องไห้กันมาทุกคนไม่ใช่หรือครับ หวังว่าทุกท่านจะให้ความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจอย่างอบอุ่น เพื่อให้ครอบครัวชาวต่างชาติคู่นี้ไม่รู้สึกกดดัน และมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับการเดินทางในประเทศไทย เมื่อฟังคำแปลจากเด็กนักเรียนชาวไทย ผมกับภรรยาถึงกับน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งใจอย่างสุดซึ้ง ไม่คาดคิดว่าจะได้รับความเข้าใจและความเมตตาถึงเพียงนี้ เด็กนักเรียนยังบอกอีกว่า เธอเคาะที่นั่งไม่ได้ต้องการให้เราเงียบ แต่เป็นเพราะเธอรู้สึกว่าลูกของเราน่ารัก และอยากจะถามว่าน้องอายุเท่าไหร่ และชื่ออะไรต่างหาก เมื่อมองดูเด็กนักเรียนชาวไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ดี มีน้ำใจและใจดีคนนี้ เราก็หวังว่าลูกสาวของเราจะเติบโตขึ้นมาเป็นคนแบบเธอ เป็นผู้หญิงฉลาดเก่งและมีจิตใจดีงาม เรารู้สึกเขินอายเล็กน้อยที่ได้รับการช่วยเหลือจากคนไทยทั้งบนเครื่องบินและบนรถโดยสาร ดังนั้นเมื่อถึงจุดพักรถ เราจึงซื้อขนมเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นขนมไทยพื้นเมือง เพื่อมอบให้กับคนขับรถและเด็กนักเรียน เพื่อแสดงความขอบคุณ แม้ว่าสำหรับคนไทยอาจจะเป็นแค่ขนมธรรมดา แต่เราก็อยากจะแสดงความขอบคุณด้วยวิธีนี้ และหวังว่าพวกเขาจะรับน้ำใจของเรา
หลังจากเสร็จสิ้นการเดินทางอันอบอุ่นใจไปยังเชียงใหม่ เราสองคนก็ตัดสินใจครั้งสำคัญ คือจะลองใช้ชีวิตดูในประเทศไทยเป็นระยะเวลาสั้นๆก่อน แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่การเดินทางในประเทศไทยพร้อมลูกทำให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากญี่ปุ่น คนไทยไม่ได้อ่อนไหวกับการพูดคุยเสียงเบาบนรถโดยสารสาธารณะมากนัก ตราบใดที่ไม่ใช่การพูดโทรศัพท์เสียงดัง หรือโวยวายเสียงดัง แม้ลูกจะตื่นเต้นและส่งเสียงอ้อแอ คนไทยก็ไม่เคยจ้องมองตำหนิ แต่กลับมองเราด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเอ็นดู พวกเขาดูเข้าใจธรรมชาติของเด็ก และให้พื้นที่กับครอบครัวของเรา เรารู้สึกว่าประเทศนี้เหมาะสมกับการเลี้ยงดูเด็กมาก ประเทศไทยเป็นประเทศที่สามารถเข้าประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่าได้ สามสิบ วันสำหรับชาวอังกฤษ เราจึงวางแผนที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สัก สาม เดือน ก่อนที่จะกลับไปลอนดอนเพื่อตัดสินใจขั้นสุดท้ายอยู่ดี เพราะเราก็ต้องกลับไปยื่นขอวีซ่าใหม่ที่อังกฤษอยู่แล้ว การได้ใช้เวลา สาม เดือนที่นี่ จะเป็นการทดลองที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวของเรา
บทความนี้เขียนขึ้นเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยได้ประมาณ สอง เดือน เรามีความสุขกับอาหารและวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารข้างทางที่อร่อยและราคาไม่แพง วัดวาอารามที่สวยงาม ผู้คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และความรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเองที่สัมผัสได้ทุกที่ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ผมคิดว่าเราคงจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยอีกครั้งอย่างแน่นอน แม้ว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นและไทยจะมีความแตกต่างกัน แต่การที่คนญี่ปุ่นแสดงความไม่พอใจเพราะเสียงร้องไห้ของลูก เป็นสิ่งที่รุนแรงเกินไปนัก เมื่อเทียบกับคนไทยที่แสดงความมีน้ำใจและความเข้าใจต่อครอบครัวของเรา ผมขอแสดงความขอบคุณอีกครั้งณที่นี้ เรื่องราวของผมจบลงแต่เพียงเท่านี้ นี่คือเรื่องราวของคู่สามีภรรยาชาวอังกฤษ ที่ประทับใจในความช่วยเหลือและน้ำใจจากคนไทย จนตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดินแดนแห่งรอยยิ้มแห่งนี้ วันนี้เรื่องราวของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ หากคุณต้องการส่งกำลังใจให้กับคุณมาร์คเกี่ยวกับความอบอุ่นของคนไทย สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับ หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณประทับใจ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอขอบคุณอย่างจริงใจที่รับชมจนจบ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ประเทศไทยในสายตาของนานาชาติ การกดติดตาม กดถูกใจและการสนับสนุนของท่าน คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างสรรค์วิดีโอของเราในอนาคต เราจะพยายามต่อไปเพื่อนำเสนอข้อมูลที่รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้กดติดตามและเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ